ฉีดยาเข้าใต้ผิวหนังนะครับ บริเวณที่ฉีดนะครับบริเวณที่ฉีดคือเป็นรูปสามเหลี่ยมตรงคอ นะครับแล้วก็ เช็ดนะสามเหลี่ยมนี้นะครับ ตรงนี้ตรงกลางนะเราก็ดึงหนังขึ้นมานะครับดึงหนังขึ้นมา ฉีดนะครับ ลึกเข้าไป นะครับดูดมามีเลือดไหม ไม่มีนะครับไม่มี ก็เดินยานะครับ ครับเสร็จแล้ว คลึงนะครับคลึงบริเวณที่ฉีด คลึงบริเวณที่ฉีด เรียบร้อย ทำวัคซีนโรคปากเท้าเปื่อย และให้ยาบำรุงนะครับวัคซีนต้องเก็บ ภายใต้อุณหภูมิ 2-8 องศานะครับวัคซีน ปากเท้าเปื่อยใช้ป้องกันโรคปากเท้าเปื่อยในวัวนมมีทั้งชนิด 2 ไทป์และ 3 ไทป์ นะครับการฉีดก็คือ ฉีดเข้าใต้ผิวหนัง ตัวละ2 ซีซีนะครับตัว2 ซีซี ฉีดโรคปากเท้าเปื่อยนะครับ วัคซีน นะครับต้องเก็บในความเย็น ต้องเก็บในความเย็น จากการอ่านฉลากแล้วนะครับ ก็เริ่มทำได้ตั้งแต่อายุประมาณ 3 เดือน 4 เดือน 2 เดือนได้หมดเลยนะครับแล้วก็ต้องฉีดซ้ำ นี้ มันจะใช้ตัวละ2 ซีซีก็ใช้ หลอดฉีดยาขนาด3 ซีซีนะครับ เบอร์ 18ล็อกหัวเข็มให้แน่น ดูดวัคซีนนะครับ
ชัวร์มึงไม่น่า
วัคซีน2 ซีซี ดูดไล่อากาศออกลึก
ถ่าย
นะครับ สำลีแอลกอฮอล์นะครับ
ไม่มี
สำลีแอลกอฮอล์ ทำความไฟทำความสะอาด ไปที่ตัววัวนะครับ ตำแหน่งที่ฉีดนะครับ ตรงแผงคอ เช็ดทำความสะอาดตามขนให้เรียบร้อยนะครับ ฉีดนะครับดึงหนังขึ้นมานะครับ บุกหนึ่งนะครับเป็นครั้งละ ดูดเลือดกลับมาไม่มีใช่ไหมครับไม่มีเดิน ยาเดินวัคซีนนะครับ กด กลึง เรียบร้อยนะครับ เตรียมวัคซีนนะครับ ใช้หลอดให้เหมาะสมกับจำนวนวัคซีนคือประมาณ2 ซีซีนะครับก็ใช้หลอด3ดูดไปเลยครับใส่กระเป๋าครับ
หัวหลุด ใช่นะครับพี่ นะครับพี่ นี่ กล้าขับไปดู
ดึงข้างบนออก ดูดกลับมาข้างล่างครับดูดกลับมาดูดกลับมาแล้วค่อยดันอากาศออก ทำไงครับ เตรียมอะไรต่อ เตรียมอะไรต่อ เฮ้ยมันต้องรู้แล้ว
แอลกอฮอล์
ไม่ต้องเยอะ ฉีดเข้าใต้ผิวหนังไป
ลบฉีดเลย แล้วก็ฉากนี้ เริ่มเลยไหมครับ
เอาเลยไปเลยเนี่ยจับอยู่ตลอดเนี่ย
สามเหลี่ยม
ชี้ครับชี้ตำแหน่งที่เราจะฉีด ชี้ตำแหน่งที่เราจะฉีดครับตำแหน่งไหน ชี้ บุรพาดึงหัวนะมันบัง ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ต้องทำไมก่อนต้องทำไมก่อน
ครับ
ต้องทำไมก่อน
ดูดดอ จับ
เอาเนี่ย